สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ เก้า มิถุนายนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพูดคุยกันในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายๆท่านก็ได้ไปทำการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว และมีหลายๆท่านที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตน รวมถึงบางคนก็เพิ่งยืนยันตัวตน ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีสิทธิ์ได้รับวงเงินย้อนหลังแต่หลายๆคนนะคะกลับไม่ได้ในวงเงินย้อนหลังคลิปนี้มีคำตอบค่ะ และสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จะต้องแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบก่อนว่า ถ้าหากใครก็ตามที่ผ่านการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นั่นคือมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวสองอันนะคะ กลุ่มนี้ถึงแม้ว่าจะยังไม่ยืนยันตัวตนก็ตามก็ยังมีสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งสำหรับในวันที่หนึ่งมิถุนายนก็มีหลายๆคนสอบถามเข้ามาว่าทำไมรูดซื้อสินค้าได้เพียงแค่สามร้อยบาท ซึ่งจริงๆแล้วถ้าหากว่าใครที่ยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม กลุ่มนี้จะต้องได้รับวงเงินสำหรับรูดซื้อสินค้าทั้งหมด เก้าร้อย บาท นั่นก็คือของเดือนเมษาสามร้อยบาท เดือนพฤษภาสามร้อยบาท แล้วก็เดือนมิถุนาสามร้อยบาทต้องได้เก้าร้อยบาท แต่พอถึงเวลาจริงๆไปรูดซื้อสินค้ากลับได้เพียงแค่สามร้อยบาทนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้นะก็มีคำตอบจากทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะว่า สำหรับผู้ที่ได้ทำการยืนยันตัวตนในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนจนถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดิมกลุ่มนี้จะได้รับวงเงินสำหรับรูดซื้อสินค้าในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน เก้าร้อย บาท แต่พอไปรูดซื้อสินค้าจริงๆ กลับรูดได้เพียงแค่ สามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ไอ้ หกร้อย บาทตรงนี้เนี่ยหายไปไหนทางโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจึงมีการฝากแจ้งประชาสัมพันธ์มานะคะว่าอีก หกร้อย บาทนั้นจะเข้าให้ในเดือนกรกฎาคม หกหก นั่นก็คือในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกหก ก็สามารถรูด สามร้อย ได้เหมือนปกติ แต่จะมีเงินอีก หกร้อย บาทเข้าเพิ่มให้นะคะ ก็จะทำให้ในเดือน กรกฎาคมวันที่หนึ่งสำหรับกลุ่มที่มีการยืนยันตัวตนระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนจนถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกหก ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมจะรูดซื้อสินค้าได้ทั้งหมด เก้าร้อย บาทนั่นเองนะคะ ก็คือ สามร้อย บาทของเดือนกรกฎานะ แล้วก็อีก หกร้อย บาทที่จริงๆแล้วจะต้องเข้าให้ในวันที่ หนึ่ง มิถุนาแต่ว่าเงินไม่เข้านะคะ เขาจะไปทบให้ในเดือนกรกฎานั่นเอง ถ้าหากว่าใครมีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถโทรไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ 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 แล้วก็ต่อ สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด นะคะ หรือว่าจะโทร call center ของกรมบัญชีกลางก็ได้ เบอร์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ดศูนย์ หกสี่ศูนย์ศูนย์ ในวันและเวลาราชการนะคะแต่สำหรับใครที่รูดได้ปกติก็ใช้ได้ทันทีนะคะ แต่ยังไงก็ตามถ้าหากว่าเรารูดได้ สามร้อย ลองโทรเช็คยอดเงินคงเหลือในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้ เพราะว่าบางคนเนี่ยไปรูดแล้ว รูดได้ สามร้อย จริง แต่อาจจะต้องแจ้งกับทางร้านนะคะว่า ให้เช็ควงเงินให้หน่อย เพราะว่าบางครั้งเนี่ยจะต้องรูดสองครั้งถึงจะมีสองวงเงิน แต่บางคนเนี่ยโทรไปเช็คยอดเงินแล้วก็เข้าเพียงแค่สามร้อยนะคะ ก็คือยังค้างอยู่อีกหกร้อย เพราะฉะนั้นแต่ละคนตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นยังไงแล้วก็ลองเช็คดู แต่สำหรับคลิปนี้ก็นำข่าวสารจากทางโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ที่ยืนยันตัวตนในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกหก ก็เลยสอบถามกันเข้ามาเยอะว่า เอ๊ะ ทำไมรูดซื้อสินค้าได้เพียงแค่ สามร้อย นะคะ คำตอบก็คืออีก หกร้อย จะเข้าให้ในเดือนกรกฎาคมนั่นเองค่ะ และส่วนใครก็ตามที่ยังไม่ได้ทำการยืนยันตัวตนนะคะ ตอนนี้ยังทำการยืนยันตัวตนได้อยู่ ซึ่งถ้าหากว่าเรายืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะคะ ก็จะเริ่มใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่ได้ในวันที่หนึ่ง กรกฎาคม กลุ่มนี้จะรูดซื้อสินค้าได้ทันที หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ นั่นก็คือของเดือนเมษาสามร้อย พฤษภาสามร้อย มิถุนาสามร้อย แล้วก็กรกฎาอีกสามร้อย รวมเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาท ซึ่งไม่ว่าใครก็ตามจะยืนยันตัวตนในเดือนไหนนะคะ กลุ่มนี้ก็จะได้รับวงเงินเท่ากันแต่มีข้อแม้นะคะสำหรับใครก็ตามที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนหรือรู้อยู่แล้วว่าจะต้องไปยืนยันตัวตนหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน หรือใครที่ยืนยันตัวตนแล้วแต่ยังไม่สำเร็จหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะ กลุ่มนี้จะไม่มีการโอนย้อนหลังให้นะ ก็จะได้เพียงแค่ สามร้อย บาทของแต่ละเดือน นั่นก็คือเราไปยืนยันตัวตนสำเร็จเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ถ้าหลุดพ้นไปจากวันที่หนึ่งกรกฎาคมแล้วไปเป็น หนึ่ง สิงหา หนึ่ง กันยา อันนี้จะมีวงเงินสำหรับรูดซื้อสินค้าให้เพียงแค่ สามร้อย บาท จะไม่มีการโอนย้อนหลังให้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นฝากข่าวสารประชาสัมพันธ์จากโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองค่ะ และส่วนข่าวดีอีกเรื่องนึงนะคะ นั่นก็คือผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ผ่านนะ ผลการอุทธรณ์นะคะ จะประกาศในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้แล้วนะคะซึ่งสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ของเราได้ทันทีเลยนะว่าจากการที่เรายื่นอุทธรณ์ไว้ไม่ว่าจะไม่ผ่านในเรื่องรายได้ที่ดินไม่ผ่านในเรื่องหนี้สินบัตรเครดิตนะคะ หรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆ เมื่อเราไปยื่นอุทธรณ์ไว้แล้ว ถ้าหากทางกระทรวงการคลังเขาตรวจสอบแล้วพบว่าตรวจสอบให้เราผิดพลาดเขาจะคืนสิทธิ์ตรงนี้ให้นะคะ ก็สามารถกลับเข้าไปตรวจสอบได้ในวันที่ สิบสอง มิถุนายน ซึ่งถ้าหากว่า เราผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็เช่นเดียวกันเมื่อยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม เราก็จะได้รับวงเงินสำหรับรูดซื้อสินค้า หนึ่งพันสองร้อย บาท ก็คือได้รับย้อนหลัง สี่ เดือนเท่ากันกับทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อน หรือผ่านทีหลังทุกคนจะได้รับวงเงินเท่ากัน ยกเว้นค่ารถค่าเดินทางตรงนี้เขาไม่มีย้อนหลังให้นะคะ หรือจะเป็นค่าแก๊สหุงต้มตรงนี้ไม่มีย้อนหลังให้ ส่วนเงินของผู้พิการที่จะได้รับอีกเดือนละ สองร้อย บาทในวันที่ ยี่สิบ ของแต่ละเดือน ตรงนี้นะคะ เมื่อผู้พิการผ่านเรียบร้อยยืนยันตัวตนสำเร็จเรียบร้อยมีการเปิดบัญชีและผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักเรียบร้อย เขาก็จะโอนเงิน สองร้อย บาทตั้งแต่เดือนเมษายนให้ครบจนทุกบาททุกสตางค์แน่นอนค่ะ และสำหรับในเช้าวันนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ